นี่ครับนี่ครับ
เดี๋ยวลงไก่ให้ดู
นี่นี่ครับ แอบมาดูอย่างนี้เลยนะครับ คุณผู้ชม วันนี้ตาอ้วนชวนหิวมาเน้นหนักร้านนี้หน่อยนะวันนั้นจัดไม่พอนะอ่ะร้านพี่อะไรชื่อชื่อชื่ออีกทีชื่ออีกที
พี่แมวอะครับ
พี่แมวเนี่ย
พี่แมวกล้วยทอด
พี่แมวจะทอดอะไรให้ผมดูเนี่ย
ก็ไข่นก
ไข่นก
ไข่นกกระทาหรือไข่นกอะนะอ่าโอเค รอสักครู่
เห็น
พี่แมวแบบซุ่มทำเงียบๆไม่บอกเลย
ว่านะ เออ
<laughs> ระหว่างนี่ครับพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวคนเดิม
ครับ
ก็ยังมาเป็นกำลังใจให้นะ
อันอันนี้ทำมาจากอะไรอะคะ
เป็นแป้งกับมัน
มันเทศอะเนาะ
มันเทศสีม่วงๆอะพี่
มันไข่
อ๋อ
มันด้วยนะ
เออ เอาไหนไหนพี่ขอดูตรงนี้หน่อยอ๋อ
อ๋อ
โอเค อ่า ครับผม อันนี้ก็เราต้องเร่งแก๊สไปเรื่อยๆเหรอ ทอดไฟกลางหรือไฟแรงเลยอะ
ไม่แรงมากมากผมว่า
ไปกลาง
ไฟกลางนะ โอเคนี่ครับคุณผู้ชมน้ำมันใส่กิ๊กเลยนะคุณผู้ชมนะ ไม่ดราม่านะครับอ่าเอาละครับเดี๋ยวรอสักครู่นะคุณผู้ชม พี่แมวจะทอดให้ดู
เอ๊ะ อันนี้ใช้เวลานานไหมคะ
นี่ครับ เริ่มทอดต่อแล้วครับ
ก็ อยู่ที่อุณหภูมิครับ
นี่ครับเริ่มสุกแล้ว
อยู่ที่เราด้วยว่าต้องการเร็วหรือว่าช้าอยู่ที่อยู่ที่คนทอดด้วย แต่ถ้ามาแต่ถ้ามาตรฐานก็สิบนาที
ปกติ อ๋อ
สิบนาทีใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวเรารอไปสักครู่
บางคนก็ไม่ถึงหรอก
อืม
ต้องรอพี่เขาคนให้ดูหน่อย
พยายว่านจะพูดว่าไอ้น้ำแข็งพอมี
นี่ครับ นี่ ครับคุณผู้ชม
ได้มีบอก
เออ
จากแล้ว
เอาละครับ ขนมไข่นกนะครับ ไข่นก นกกระทาหรือนกอะไรก็ได้แล้วแต่นะ นี่ครับ
กินมากเลย
น่าทานนะบอกเลย เอาแล้วมันสีออกส้มๆนะพี่เนาะ มันเหมือนกันไหมพี่ ในตู้มันสีส้มเนี่ยออกส้มๆเนี่ย
ถ้าถูกน่าจะเป็นสีนี้พี่
เพราะพอสุกแล้วสีส้มเหรอ อ๋อ เออ นี่คุณผู้ชมพอสุกแล้วจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ครับ นี่ครับสีส้มอย่างนี้เขาก็กำลังทอดไปเรื่อยๆ บอกเลยว่าบรรยากาศร้อนโพด
อยู่กับหม้อไม่ต้องกลัวแล้วพี่แดดนะฮะ
ใช่ ไหนจะแดดไหนจะตอนนี้เราต้องเห็นใจพ่อค้าแนวแนวนี้เลยนะเพราะโคตรสู้เลยนะคุณผู้ชม
กว่า กว่ากว่ากว่าจะได้แต่ละบาทนะ
ทำทำแบบนี้เพื่ออะไรอะ
แล้วขอจะได้แต่ละบาทนั่นจริง
คือเราจะขึงให้มัน
แต่ภูมิใจพี่ทำอาชีพ
ให้
ลูกมันกลมๆ
สุจริต
ใช่ไหม
เหรอ
ใช่ว่าเวลาปั้นมัน
นี่นี่โอ้
มันอ๋อ
นี่นี่นี่
ผิวมันไม่เนียน
มัน โอเคทำแบบนี้เพื่อให้มันเนียนเนาะให้ลูกเออ
ใช่ผิวมันเนียนหน่อย
นี
แต่ก็ขึ้นอยู่ที่อุณหภูมิครับ
่
อืม
นี่ครับการ
ถ้าอุณหภูมิไม่ได้มันก็จะแตก
การคึงนี่คืออยู่ทำให้ผิวมันเนียน ให้ลูกมันกลมนะ
มันเนียนแล้วก็ให้มันพอง
ให้มันพองอ่า
อ๋อ ให้มันโต
เทคนิคนะครับ ใครอยากจะลองไปไปเป็นแรงบันดาลใจนะ บอกได้เลย พี่เขาก็ไม่ได้กักอะไรนะครับ
เออ แต่ง่ายที่สุดคือซื้อเขากิน
มันง่ายมาก ง่ายจริง
โอเค นี่ครับ นี่ที่ที่เราเห็นเขาว่าเขาคนอย่างนี้ทำไมเนาะอ๋อวิธีการคึงผิว ให้มันพองให้ทั่วกันและให้มันสุกให้ทั่วกัน ครับ
ถ้าไม่คนถ้าไม่คนก็ไหม้ตัวกระทะ
อันนี้ ใช่ อันนี้คือใกล้ยังพี่
ยัง
ยังนะ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่
ต้องรอรอ
อันนี้เรียบร้อยแล้วโอ้สีส้มเลยเนาะเรียบร้อยแล้ว ยกโชว์หน่อย โอ้โหนี่ครับน่าทานมากคุณผู้ชม
ว่าไงจ๊ะ
ปลา
นี่ครับ อื้อหือไข่นก
พี่อะไรจ๊ะพี่
น้าแมวนะ
กระทา
เออพี่แมว
นี่ครับ พี่แมวนะครับ เจ้าเก่าฝากด้วยนะครับผม
เส้น
กรอบหอมแน่นอนครับผม
เส้นใหญ่ ต้องเอาเยอะนะ
นี่